ดูจังหวะหยอดมาได้ยกข้ามหัวของธรรมศาสตร์ที่อ้าวแล้วใจซ้ำมาแม่ โก จะโอ้โหมีลูกสูตรเตะมุมของ ได้บ่งด้วยละฮะเต็มหัวแม่ขึ้นนำไปแล้ว วนอยู่ตรงนั้นฮะ ทำชิงดับเบิลมา ไปคล้องบอลหาจังหวะทะลุช่องมาได้ดีแล้วจะโบ เข้าไป คัตแบ็กได้สวยฮะ สุ่มมา บังเล่นกันอยู่ตรงนั้นละ ได้ใส่แล้วโอ้โหเป็นประตูซะงั้นละฮะ จากหมายเลข9สุชาติชาตรี ได้โหโอ้โห เป็นสกอร์เลยฮะ